หลังจากเดินทางออกจากวัดท่าซุงนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบสี่นาที หลวงพ่อท่านก็เดินทางมาที่วัดหน้าพระเมรุนะครับ จังหวัดอยุธยา ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็เดินทางมาที่เจดีย์ศรีสุโยไทยนะครับ ก็มากราบ ท่านแม่ เป็นประจำนะครับ ทุกครั้งก่อนที่หลวงพ่อจะเดินทางกลับเยอรมันนะครับ
ที่โรงพยาบาลเหรอพี่
ไม่ใช่เป็นเป็นที่ตรวจ พี ซี อาร์
พี่เจ๊
ใช่ใช่
อ่า
ไป ตาหวัดดี
พี่เล็กโมไม่รู้ว่าถึงแล้วแน่เลย
นี่หลวงพ่อก็มาถึง สถานที่ตรวจ ซี พี อาร์ เพื่อเอาไปเอกสารรับรองการตรวจโควิดนะครับ พี่ตาก็มาช่วยรอรับและเดินเอกสารให้นะครับ นี่ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งหลวงพ่อก็ เดินทางมาเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ที่บ้าน อำเภอเมือง เอ้ยอำเภอสามโคกปทุมมา ตาสวัสดีครับ นารินทร์สวัสดีครับยายสวัสดีครับ อากาศร้อน
กลับวันนี้แหละเดี๋ยวคืนนี้แหละ วันนี้ไปแล้ว เออ เช้ากินข้าวอะไร เช้ากินข้าวอะไร
เช้าก็ต้มปลาค่ะตอนตอนสาย
กินได้ไหม ข้าวต้ม
พี่อีทพี่ฟ้าเห็นปะ
มาแล้ว
ใช่ใช่พี่บอกว่าแล้ว พี่สวัสดีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีเอ้ยใครเนี่ยใคร นี่ก็สี่ สี่โมงเย็นกว่า หลวงพ่อก็เดินถึงมาทางมาถึงบ้านเต่าที่เมืองเอกแล้วครับ
นี่แน่รู้นี่ แต่ข้างล่างเนี่ย ย้ายบ้านนู้นย้ายบ้านนู้นแล้วเขากำลัง ได้ครับได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราดู
โอ้ยเบาก็บน
ลงมาแล้ว
เบาเบาเบา
เยอะเยอะ
นมัสการค่ะ แต่ว่าแอร์เสียอยู่ แอร์เสียอยู่ค่ะ แอร์เสียอยู่ค่ะ ตรงนี้ร้อนจริง
ตาม
สุดยอดของวัดท่าทรงแล้วนะ ตรงไหน
เนี่ยพี่ขวัญมาพี่ขวัญมา
ไม่ลงคนเดียวตอนเหนื่อยเห็นตอนเหนื่อย
ใช่ พี่พี่พี่ใช่ไม่ก็ไม่เอาคอฟฟี่ ไปเติมหน้าเติมหน้า
นี่ไอติมหนึ่งถังนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็สั่งเป็นเจ้าภาพมา เลี้ยงลูกศิษย์นะครับที่จะ มาเข้าร่วมฝึกมโนมยิทธิในช่วงเย็นนี้นะครับ หลวงพ่อท่านเป็นเจ้าภาพ เหรอ ไอไอติมหลวงหลวงพ่อสั่งมาเลี้ยงทัดทัดไอไอติมหลวงพ่อเลี้ยงกินก่อนได้ ครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นกว่า เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเริ่ม สอนกรรมฐานแล้วนะครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะหลวงพี่นายกมาเลยแอร์ระดับหมดเลย โอ้ไฟแรง
ตอนนี้หลวงพ่อก็สอนมโนมยิทธิเสร็จแล้ว เดี๋ยวญาติโยมก็ ร่วมกันเข้าถวายทำบุญกันนะครับ
ครับแล้วก็ถวายตัวองค์ครับหนึ่งหมื่นบาท
สาธุ
วัดที่เราสองพันบาทครับ
สาธุ
ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ ปล่อยปลาหนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
สาธุ สาธุ ตอนนี้หลวงพ่อก็สอนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รีบเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิต่อนะครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มสี่สิบห้านะครับ เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ นี่ก็สองทุ่มสี่ห้านะครับก็ โยมลูกศิษย์ก็มารอรับหลวงพ่อนะครับเช็คอินกระเป๋า